โต๊ะแรกหน้าประตูเลยใช่ไหม
ใช่แล้วตรงนั้นเลยฝากจัดการผู้ชายคนนั้นด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวจัดการให้ โอแป อยู่ตรงนี้ก่อนนะอย่าดื้อเดี๋ยวเขารีบกลับมา ไอ้ผู้ชายเฮงซวยคิดจะจับปลาสองมือเหรอ
คุณเป็นใครอ่ะ
แย่แล้วทำไมผู้ชายคนนี้ถึงเป็นบอสของบริษัทฉันเนี่ยไอ้ผู้ชายเฮงซวย
ใจเย็นก่อนนะที่รักฟังผมอธิบายก่อน
ฉันไม่อยากฟัง
เดี๋ยวก่อนคุณรอผมด้วย
นี่มันวันอะไรวะเนี่ย ทำไมซวยขนาดนี้วะเนี่ย
นี่คุณจะไปไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะบอส โลกมันช่างกลมจริงๆเลยนะคะบอส
ผมอุตส่าห์ลงทุนจ้างนักแสดงมาทำไมถึงเป็นเธอได้เนี่ย
ฉันจะบอกได้ยังไงว่าฉันมาทำงานพาร์ทไทม์เรื่องนี้จะให้บอสรู้ไม่ได้
ว่าไงเงียบทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ ว่าแต่ทำไมบอสต้องหาคนมาแสดงว่าบอสจับปลาสองมือด้วยเหรอคะ
ก็คนที่นัดดูตัว ตามผมไม่เลิกเลย ผมก็เลยต้องใช้วิธีเนี้ย
อ๋อ งั้นถ้าไม่มีอะไรฉันขอเฮ้ยน้องหมาฉันหายไปไหนอะ
ฮะน้องหมาเหรอ
น้องหมาฉันหายไปไหนเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอคุณ
ฉันมัดน้องหมาไว้ตรงเนี้ยมันหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
เอาน่ะคุณใจเย็นก่อนมันอาจจะกลับบ้านไปก่อนแล้วก็ได้
แต่นี่มันไม่ใช่หมาของฉันฉันรับจ้างพาหมาเขามาเลี้ยงอีกทีนึงอะ
เดี๋ยวนะคุณลางานเพื่อมารับจ็อบเลี้ยงหมากับเป็นนักแสดงเนี่ยนะ คุณรับสองจ็อบเลยเหรอ
แต่บอสคะอย่าเพิ่งว่าฉันเลยค่ะช่วยฉันหาน้องหมาก่อนนะคะ
ได้ฉันจะช่วยเธอแต่กลับไปบริษัทเธอต้องอธิบายให้ฉันฟังทั้งหมด
ได้ค่ะบอส โอแปโอแปอยู่ไหนอะโอแปโอแป
ที่รักผมจะดูแลคุณตลอดไป แต่งงานกับผมนะ
นี่คุณรู้จักเขาด้วยเหรอ
แฟนเก่าฉันเองอะค่ะบอส
ยาหยี
อะไรอะ
ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะรักยาหยีตลอดไป ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร เราจะผ่านไปด้วยกันนะ
นี่ คุณกำลังจะ
แต่งงานกับผมนะ
แต่งค่ะ ขอบคุณคุณมากเลยนะฉันมั่นใจว่าคุณจะไม่ทิ้งฉันแน่นอน
ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลย
หมอคะคุณแม่เป็นยังไงบ้างเหรอคะ
คุณแม่ของคุณต้องผ่าตัดนะครับ ใช้เงินประมาณ1 ล้านบาท
1 ล้านเหรอคะ เออไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวเรื่องเงินอ่ะหนูจัดการเองฝากคุณหมอดูแลคุณแม่ด้วยนะคะ
ได้เลยครับ ผมจะทำอย่างสุดความสามารถ
อย่าว่าแต่ล้านหนึ่งเลย รักษาแม่คุณเนี่ยหมดไป500,000กว่าบาทแล้วนะ จะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย
ฉันว่าจะขายบ้านขายรถอะแค่นี้ก็ได้เงินค่ารักษาแล้ว
ผมไม่เห็นด้วยอ่ะทั้งบ้านทั้งรถเนี่ยผมตั้งใจจะให้เป็นสินสอดคุณนะ ถ้าคุณขายไปอ่ะแล้วผมจะแต่งงานกับคุณยังไง ผมหมดเงินกับคุณไปมากพอแล้วนะ
นั่นมันชีวิตแม่ฉันนะ
คุณโอเคไหมครับ
ฉันโอเคค่ะมันก็แค่ทำให้ฉันนึกถึงเรื่องเก่าๆอะค่ะบอส จริงๆแบบนี้มันก็ดีนะคะ ขอแค่รักษาแม่หนูหายแล้ว อย่างน้อยก็ได้เห็นท่าแท้ของผู้ชายคนนี้อีกค่ะ จริงๆตอนนี้ทุกอย่างมันก็ดีนะคะ
แปลว่าตอนเนี้ย คุณติดหนี้เยอะมากเลยใช่ปะ
เงินค่าผ่าตัดแม่1 ล้านถึงจะไม่มีแต่ฉันก็ต้องไปหายืมมาให้ได้ละค่ะ อย่ามองฉันด้วยสายตาน่าสงสารแบบนั้นสิคะ เห็นอย่างเงี้ยฉันก็หาเงินเก่งนะคะฉันหาเงินมาคืนได้ตั้ง500,000 บาทแล้วเห็นไหมล่ะ
แล้วเธอเหนื่อยบ้างไหม
มันต้องเหนื่อยอยู่แล้วสิแต่ฉันอะไม่มีสิทธิ์พูดคำว่าเหนื่อยหรอก เข้ามาดูก่อนได้นะคะเออคุณผู้หญิงคะดูก่อนไหมคะ ดูก่อนได้นะคะ ดูก่อนได้นะคะ เดือนเนี้ยหาเงินได้ตั้งเยอะเลยนะเนี่ย
yeeyee เงินที่ยืมฉันไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืนสักทีเนี่ย
ฉันได้เงินมาแล้วเดี๋ยวฉันรีบโอนคืนให้เลยนะ
โทรมาทำไมตอนนี้เนี่ยกำลังดูซีรีส์อยู่ เออฮัลโหล
ลูกค้าอยู่บ้านหลังไหนเหรอคะ
หลังที่สองอะขวามือ
ถึงแล้วค่ะลูกค้ารีบลงมารับเลยนะคะ
เออเออเออรู้แล้วนะแป๊บนึงเดี๋ยวลงไป
ลูกค้าคะลงมารับเลยได้ไหมคะพอดีหนูต้องรีบไปส่งออเดอร์อื่นอีกอะค่ะ
เออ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 กำลังไป ทำไมวันนี้ รอนิดรอหน่อยไม่ได้ไง
นี่ค่ะบะหมี่ที่คุณสั่ง
โอ๊ยอืดหมดแล้วมั้งเนี่ยจะกินได้ไหมเนี่ยแม่คุณ
ขอโทษค่ะ จริงๆแล้วฉันก็อยากให้มีคนคอยช่วยเหลือฉันนะ แต่พ่อฉันไม่อยู่แล้ว แล้วแม่ฉันก็มีฉันแค่คนเดียว ฉันจะต้องหาเงินให้ได้มากกว่านี้ เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันอาจจะต้องซื้อบ้านซื้อรถใหม่ เพื่อให้แม่ฉันใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
เธอพยายามมามากแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นหรอก ถ้าแม่เธอรู้ว่าเธอเป็นห่วงขนาดเนี้ย แม่เธอต้องดีใจมากแน่เลย อ่ะ นี่ค่าแสดงของเธอ
บอส10,000เลยเหรอคะ ค่าแสดงไม่ใช่แค่1,000เหรอ
ก็คุณเล่นดีอ่ะ ผมก็เลยเพิ่มค่าตัวให้ ไม่ได้เหรอ
ขอบคุณมากเลยนะคะบอสที่เข้าใจหนู เอ้า อยู่นี่เองเหรอ มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
เอ้า หายไปไหนมาเนี่ยเราเนี่ย รู้ไหมว่ามีคนเป็นห่วงเราเนี่ย
นี่บอสเป็นห่วงหมาด้วยเหรอคะ
เปล่าอ่ะ ผมเป็นห่วงคุณ
โห งานแม่บ้านงานนี้เงินดีจริงๆเลยอ่ะ ฉันจะต้องได้งานนี้ สวัสดีค่ะ หนูมาสมัครงานแม่บ้าน
เข้ามาสิ